ที่ลานอเนกประสงค์ศาลาว่าการจังหวัดสมุทรปราการ นายชนะ นพสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดงาน เปิดโลกการศึกษาสู่สาธารณชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายยงยุทธ ทรัพย์เจริญ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมร่วมชมการแสดงชุดต่างๆจากเด็กนักเรียน และร่วมกันตัดริบบิ้นเพื่อเปิดงานอย่างเป็นทางการ นายยงยุทธ ทรัพย์เจริญกล่าวว่า เนื่องจากปัจจุบันจังหวัดสมุทรปราการยังไม่มีความพร้อมทั้งในด้านงบประมาณ ปัจจัยที่มีความจำเป็นพื้นฐานต่างๆเพื่อรองรับการขยายตัวของประชากรที่เข้ามาอาศัยเพิ่มขึ้น ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งได้มีความพยายามที่จะลดวิกฤตการณ์จากการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเต็มที่ โดยจำเป็นที่จะต้องได้รับการความร่วมมือจากทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อร่วมกันผลักดันการศึกษาของเด็กนักเรียนในสมุทรปราการให้มีประสิทธิภาพก้าวสู่มาตรฐานสากล ทั้งนี้การจัดงานยังได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนในระดับประถมศึกษาที่ได้ร่วมกันจัดนิทรรศการเสริมความการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนและประชาชนที่สนใจ ตลอดจนการนำผลงานจากนักเรียนในด้านการแกะสลักประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ มาแสดงภายในงานเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับผู้ร่วมงานอีกด้วย สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
สนับสนุนข่าวโดย